สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับมาพบกับครูแสบอีกแล้วนะครับ วันนี้ มาดูกันซิว่าครูแสบจะพานักเรียนปฏิบัติกิจกรรมอะไรนะครับ วันนี้ ครูแสบจะให้นักเรียนปฏิบัติ กิจกรรมการ เคลื่อนไหวนะครับเป็นการเคลื่อนไหวแบบ อยู่กับที่นะครับ เป็นการกระโดดสูงนะครับเป็นการกระโดดสูงนะครับวันนี้ครูแสบจะสอนพวกเราการ ปฏิบัติกิจกรรมการกระโดดสูงนะครับ การกระโดดสูงเนี่ย นะครับเป็นการฝึกทักษะ ของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อขา ข้อเท้านะครับ เป็นการฝึกการสปริงข้อเท้าเป็นการฝึกการออกแรงกระโดด นะครับ เพราะฉะนั้นในการฝึกกิจกรรมการกระโดดสูงนะครับนักเรียนสามารถทำ ที่บ้านได้นะครับหาพื้นที่นะครับวันนี้ครูแสบจะ พานักเรียนมาฝึกกิจกรรมการกระโดดสูง ข้างผนังหรือเสานะครับข้างผนังหรือเสาอุปกรณ์มีแค่นี้ นะครับอุปกรณ์ในการฝึกนะครับมีแค่ผนังหรือเสา อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะ นี่ ครูแสบจะใช้ชอล์กนะใช้ชอล์กเวลา กระโดดขึ้นไปปุ๊บครูแสบจะใช้ชอล์กเนี่ย แตะผนังขีดผนังไว้ว่า ครูแสบกระโดดได้สูงกี่เซนติเมตรหลังจากขีดเสร็จปุ๊บ ก็ใช้ตลับเมตรหรือสายวัดว่าตัวเองกระโดดได้สูง กี่เซนติเมตรนะครับ นักเรียนกระโดดบ่อยๆฝึกบ่อยๆก็จะเกิดความชำนาญนะครับ เห็นไหมล่ะครับกิจกรรมนี้ไม่ยาก ไม่ยากเลย นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะมีการปฏิบัติกิจกรรมนะครับครูแสบ จะพานักเรียนอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับอบอุ่นร่างกายก่อนเพื่อผ่อนคลายเพื่อยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ นักเรียนอย่าจำผิดนะ ก่อนปฏิบัติกิจกรรมเนี่ยนักเรียนต้องยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือ warm up นะครับอย่าลืมสับสนกันกับตอนปฏิบัติกิจกรรมเสร็จถ้าตอน เล่นพละเรียนเล่นกีฬาปฏิบัติกิจกรรมเสร็จเขาเรียกว่า ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับแต่ก่อนที่จะปฏิบัติกิจกรรมเนี่ยให้ให้นักเรียนยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะครับเดี๋ยวเรามา อบอุ่นร่างกายไปพร้อมๆกันเลยครับ กางขาออกครับกางขาออกนะเอามือจับที่ไหล่ครับนักเรียนนะนักเรียนหมุนไหล่นะครับนับพร้อมกันหนึ่งถึงสิบนะครับไปข้างหน้าก่อน หนึ่ง ส อง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะพอครบสิบแล้วนักเรียนก็หมุนกลับอีกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะต่อไปเหยียดแขนมาข้างหน้าสลับขึ้นลงนะครับนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะเหยียดแขนมาข้างหน้ากำมือล้มหลวมนักเรียนนะก็ชักศอกนะครับ เราจะบริหารไหล่และหน้าอกนะครับกล้ามเนื้อมัดหน้าอกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าเสร็จแล้วมือเท้าสะเอวนักเรียนกางขาออกหนึ่งช่วงไหล่นะให้พอดีหนึ่งช่วงไหล่ตัวเอง อ่าเสร็จแล้วก็บิดเอวด้านซ้ายด้านขวานะครับนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ามือยังเท้าสะเอวไว้นักเรียนต่อไป ย่อเข่านะครับย่อเข่า แล้วก็ ยืดตัวขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะต่อไป เท้าชิดนะเอามือวางไว้ที่หน้าขาตัวเองแล้วก็ค่อยลูดมือลงไปข้างล่าง จับไปเท้าหนึ่ง อ่าลูด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคแล้วครับนักเรียนครับหลังจากที่พวกเราอบอุ่นร่างกาย ไปเรียบร้อยแล้วนะครับยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เรียบร้อยแล้วนะครับกิจกรรมนี้ครูแสบบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ต้องออกแรงนะครับออกแรงกล้ามเนื้อนะครับข้อเท้าการสปริงข้อเท้านะครับ เพราะนั้น วิธีการปฏิบัติเนี่ย ค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงนะครับถ้าเกิดนักเรียนปฏิบัติไม่ถูกวิธีนะครับ หรือข้ามขั้นตอน อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเดี๋ยวครูแสบจะสาธิตนะครับ สาธิตการกระโดดง่ายๆก่อน นะครับ กับอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์มีอะไรครูแสบบอกไปแล้วอุปกรณ์คือผนัง นะครับอุปกรณ์คือผนังหรือเสานะครับหาที่โล่งๆหน่อยวิธีการกระโดดให้ยืนด้านข้าง ผนังประมาณ นะ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ นะห้าสิบเซนติเมตรนะ ไม่เท้าชิดนะครับไม่เท้าชิดกางขาประมาณหนึ่งช่วงไหล่นะครับกางขาหนึ่งช่วงไหล่ นะครับเวลากระโดด ให้หันด้านข้างเข้าหาผนัง นะครับให้หันด้านข้างเข้าหาผนัง นะครับ วิธีการปฏิบัติ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับช้าๆนะนักเรียนนะ นักเรียนก็เลือกเลือกฝั่งคนถนัดขวานะก็ หันด้านขวาเข้าหากำแพงหรือเสานะครับ คนถนัดซ้ายก็หันด้านซ้ายอีกด้านหนึ่งนะครับวิธีปฏิบัติยืนด้านด้านข้างหันข้างเข้าหาผนัง ห่างจากผนังห้าสิบเซนติเมตรยืนกางขาออกประมาณหนึ่งช่วงไหล่วิธีปฏิบัติขั้นตอนที่หนึ่งย่อเข่านะครับนะเหวี่ยงแขนเหมือนเราจะกระโดดไปข้างหน้าแต่เราไม่กระโดดข้างหน้าเราจะใช้วิธีการสปริงข้อเท้าแล้วก็กระโดดขึ้นไปข้างบนใช้มือแตะผนัง นะครับในจุดที่สูงที่สุดนะครับแต่ครูแสบขอเน้นย้ำว่า แรกๆเนี่ยอย่าเพิ่งกระโดดสูง ให้ฝึก ให้เกิดความเคยชินก่อนคำว่าเกิดความเคยชินคืออะไรให้สัมพันธ์กันระหว่างการสปริงข้อเท้าการกระโดดลอยตัวบนอากาศการแตะที่ผนังและก็การลงสู่พื้น นะครับให้มันเกิดความสัมพันธ์กันก่อน เมื่อครั้งที่หนึ่ง สอง สามเกิดความปลอดภัย พอครั้งต่อไปค่อยออกแรงสปริงข้อเท้าเทคตัว ลอยตัวบนอากาศให้สูงที่สุดปลายนิ้วแตะ ที่ผนังเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆขั้นตอนที่หนึ่งนะครับอย่างที่บอกนะยืนห่างกำแพง ห้าสิบเซนติเมตรกางขาออกประมาณหนึ่งช่วงไหล่นะครับย่อเข่า นะครับย่อเข่านะครับในลักษณะจะกระโดดนะครับออกแรงสปริงข้อเท้าปกติเราจะกระโดดข้างหน้าแต่วันนี้เราจะกระโดดอยู่กับที่ขึ้นข้างบนออกแรงสปริงข้อเท้านะครับ ลอยตัวบนอากาศให้สูงที่สุดปลายนิ้วไปแตะผนังจุดที่สูงที่สุดนะครับ ยังไม่ต้องออกแรงเยอะนักเรียนนะดูนักเรียน นะดูนะครับ ให้จังหวะหนึ่งอาจจะนับในใจก็ได้สอง สามปุ๊บ นี่ลงลงสองเท้าเห็นไหมครับเวลาลงสู่พื้นนี่ให้ลงสองเท้าเห็นไหม ครูแสบ ยังไม่ออกแรงเยอะ อ่าอันนี้ยังไม่มีอุปกรณ์คุณครูยังไม่ใช้อุปกรณ์คุณครูฝึกแค่ความสัมพันธ์เท้าการสปริงข้อเท้าการออกแรงแล้วก็ การลอยตัวบนอากาศใช้มือแตะผนังนะครับต่อไปนะครับครั้งที่สอง ลองเหมือนเดิมยังไม่ต้องออกแรงมากนะครับ ย่อเข่าเล็กน้อย หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมนะครับ เวลาลงสู่พื้นนะครับลงสู่พื้นลงสองเท้าอ่ะต่อไปครูแสบจะลองออกแรง นะลองออกแรง นะ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมล่ะครับเริ่มสูงขึ้นอันนี้คือไม่มีอุปกรณ์พอนักเรียนฝึกแบบมือเปล่าเสร็จแล้วนักเรียนก็ฝึกแบบมีอุปกรณ์มีอุปกรณ์ยังไง นี่ครูแสบเตรียมชอล์ก นี่เตรียมชอล์กไว้แล้ว ไว้ขีดเส้นปุ๊บพอขีดเรารู้ว่าขีดกระโดดลงถึงตรงไหน เราก็เอาสายวัดหรือตลับเมตรมาวัดว่าได้กี่เซนติเมตรนะอ่ะดูนักเรียนพร้อมกัน เราเข้าใจแล้วเกิดความสัมพันธ์ระหว่างเท้าการกระโดดการสปริงข้อเท้าการลอยตัวบนอากาศแล้วก็จุดที่เรา สูงที่สุดเราก็ mark เอาไว้นะครับดูพร้อมๆกัน นะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่เห็นไหมล่ะครับนักเรียน ฮะจุดที่หนึ่งเห็นไหมออกแรงแค่นี้ ได้เท่านี้นักเรียนก็ ตลับเมตรวัด กี่เซนบันทึกเป็น ผลการปฏิบัติกิจกรรมไว้นะ อ่าพอสักพักหายเหนื่อยเราก็ลองใหม่ บางคนคิดว่าเราต้องสูงกว่านี้ให้ได้ นะครับอย่าลืมนักเรียน ห้ามกระโดดเข้าหากำแพงตรงนี้เดี๋ยวหน้าขมำนะเดี๋ยวหัวชนนะให้หันข้างนะครับ เข้าใจนะครับให้หันข้างนะครับอ่ะต่อไป สมมติว่า ครั้งที่หนึ่งเนี่ยครูแสบวัดได้ล้ออ่าสองร้อย ยี่สิบเมตรเอ้ยสองร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับอ่ะมาดู ครั้งที่สอง ครูแสบก็จะพยายามออกแรงมากขึ้นนะครับ หนึ่ง สอง สามเห็นไหมนะครับ นักเรียน พอครั้งนี้ ครูแสบได้สูงขึ้นอีกประมาณห้าเซนติเมตรเห็นไหม ก็มีความสัมพันธ์ ระหว่างอวัยวะส่วนต่างๆการสปริงข้อเท้าการออกแรงการลอยตัวบนอากาศการเทคตัวเห็นไหม นักเรียนก็จะ ได้สูงขึ้นเรื่อยๆอันนี้เป็นวิธีการฝึกง่ายๆนักเรียนอยู่ที่บ้านนักเรียนก็ไปหาพื้นที่ที่ไหนก็ได้นักเรียนคิดว่าสามารถทำได้ข้างผนัง นะหรือเสา กำแพง ที่สำคัญ นะครับ อย่าลืมความปลอดภัยนักเรียนครับนักเรียนก็ ลองหาพื้นที่ที่มันสามารถ เซฟตัวเองหน่อยใส่รองเท้าให้เรียบร้อยนะครับพื้นอาจจะเป็นพื้นราบนะครับพื้นราบที่สำคัญเลยเน้นอย่าหันหน้าเข้ากระดาน อย่าหันหน้าเข้ากำแพง ให้หันข้างที่ถนัดนะครับ อันนี้นักเรียนคงเข้าใจนะครับ ง่ายๆนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนักเรียนครับอย่าลืมว่าในขณะที่ปฏิบัติเนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปนะในขณะที่นักเรียนปฏิบัติเนี่ยไม่ต้องเป็นวิดีโอนะนักเรียนถ่ายเป็นภาพนิ่ง นะถ่ายแชะแล้วก็ส่งมาทางช่องทางส่งการบ้านเหมือนทุกคลิปอะนะครับเหมือนทุกครั้งเลยนะอย่าลืมนะครับส่งงานมาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูแสบคิดว่านักเรียนทุกคนคง นำไปปฏิบัติอย่างถูกวิธี อย่าลืม ต้องทำจากง่ายๆ ไปก่อนแล้วก็ค่อยๆยากขึ้นยากขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นอย่าลืมนักเรียนบันทึกผลการปฏิบัติ ว่าครั้งที่หนึ่งนี่ได้เท่านี้ครั้งที่สองได้เท่านี้ลองดูว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงไหม นะครับ นักเรียนคงเข้าใจนะครับสำหรับคลิปนี้ครูแสบหวังว่าทุกคนคงนำไปปฏิบัติอย่างถูกวิธีนะครับ สวัสดีครับ